สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้วัดจัง แชลแนล พาทุกท่านมาตกปลาบ่อเหมานะครับบ่อตกปลาปลาเกตบ่อหลิวล้วนเช่นเดิมนะครับผมก็เป็นบ่อใกล้บ้านครับค่าคันถูกๆครับผม วันจริงก็เปิดค่าคันอยู่ที่สองร้อยบาทลงปลาก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบโลนะครับผมสำหรับบ่อหลิวล้วนนะครับวันจริงครับก็วันเก็บตกก็ค่าคันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผม วันนี้วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมก็ขออภัยด้วยนะครับผมบางทีตัดคลิปลงช้านะเพราะว่าบางทีต้อง เสียเวลากับการทำทุ่นด้วยนะครับผมการตัดคลิปก็เลยล่าช้าไปนะครับผม วันนี้ช่วงเช้าใช้คัน Handling Guide นะครับผมเวท ห้าจุดห้า เฮด ระยะ สามจุดหก นะครับผม ก็สายมาใช้กระบองวานอนระยะ สี่ห้า นะครับผม ก็หาปลาไกลๆหน่อยนะครับ สายก็จะเป็นสายเซโยนะครับ คันระยะ สามจุดหก ผมใช้สายเซโยเบอร์สี่นะครับ สำหรับคันกระบองวานอน สี่ห้า ผมใช้สายเซโยเบอร์ห้านะครับผม สายชิ่งก็จะเป็น พี อี เบอร์หนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ตัวเบ็ดก็จะเป็น บี เค เค เบอร์ห้ากับเบอร์สิบสองนะครับ สำหรับเหยื่อก็ผสมมาเองนะครับผมใช้ชื่อแบรนด์ว่าวัดจังนะครับ สำหรับทุ่นก็ใช้ทุ่นหลิวเปอะวัดจังนะครับผม ก็ทุ่นเล็กอาการไวครับแค่เข้ามาดมก็ล้มทั้งยืนครับแก้เกมปลาระแวงปลาเข้าเบานะครับผม ก็ออกอาการดีมากๆเลยครับก็มีในน้า บอกปลาเกตหลายท่านนะครับผมก็ยังใช้อยู่นะครับ มาติดตามผลงานกันนะครับผมว่าวันนี้จะได้มากน้อยแค่ไหนนะครับก็ขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผมคลิปที่เห็นก็เป็นช่วงเวลาบ่ายสามกว่าแล้วครับ ก็ขออภัยช่วงเช้าไม่ได้เก็บบันทึกภาพไว้นะครับมาเก็บบันทึกภาพตอนช่วงบ่ายนะครับผม
วัดเป็นสิบ <laughs> อ้าว โดนโดน
ขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมนะครับ หากมีข้อเสนอแนะใดๆก็คอมเมนต์มาใต้โพสต์ได้เลยนะครับผม ฝากกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปต่อไปด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากผลิตภัณฑ์ของทางช่องด้วยนะครับ ทุ่นหลิวเปิดวัดจัง ทุ่นเล็กอาการไวนะครับ แค่เข้ามาดมก็ล้มทั้งยืนนะครับผม ปลาเข้าเบาปลาระแวงนะครับผม เอาไว้แก้เกมตอนสายๆนะครับ ก็ทุ่นเล็กอาการดีนะครับผม หลายคนใช้ก็ติดใจนะครับ ราคาดอกละ หกสิบ บาท ค่าจะส่งมาเหมารอบละ สี่สิบ บาทนะครับ สั่งกี่ดอกก็ค่าจะส่ง สี่สิบ บาทนะครับ ช่องทางการติดต่อทาง Facebook ก็ สมเกียรติของหอมนะครับ ทางเพจก็วัดจัง แชลแนล นะครับผม ช่องทาง TikTok ก็ วัดจัง แชลแนล เช่นกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมพบกันในโอกาสหน้านะครับ วันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนโชคดีมีความสุขทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ